ครับสำหรับเพื่อนๆที่ ฝึก กระโดดเชือกนะครับนอกจากการเตรียมเชือกให้พร้อมแล้ว การแต่งตัวก็ต้องพร้อม รองเท้า ควรเป็นรองเท้าผ้าใบรองเท้าออกกำลังกายหรือรองเท้าวิ่งครับเพื่อความกระฉับกระเฉงในการ กระโดดเชือกน้ำนะครับ ควรเตรียมเพราะว่าเวลาเรากระโดด50ครั้งพัก10วิหรือว่า100ครั้งพัก15วิจิบน้ำมีประโยชน์ต่อร่างกาย การนับครั้งอาจจะเป็นนับเองหรือใช้นาฬิกาบางยี่ห้อ จะมีบอกเวลา บอก heart rate อัตราการเต้นของหัวใจแล้วก็ บอกการเผาผลาญแคลอรี่ แล้วก็จำนวนครั้งที่กระโดดนะครับ ลองไปหาดูหรือว่าถ้าไม่มีก็ที่ผมบอกนะครับก็ใช้การนับเอา นะครับ ครับเมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมชุดพร้อมรองเท้าพร้อม น้ำพร้อมก็ ไป กระโดดเชือกกันครับ สวัสดีครับพบกับผม mylamded วันนี้จะพาเพื่อนๆมาฝึกท่าพื้นฐานของการกระโดดเชือกกันนะครับ หลังจากเทปที่แล้ว ผมนำเสนอเชือก แบบต่างๆ4เส้นไปแล้วนะครับแต่วันนี้มาลองฝึกท่าพื้นฐานกัน ครับมาซ้อมท่าพื้นฐานกันแบบไม่มีเชือกก่อนนะครับ เริ่มท่าที่1ครับ ชื่อตามนี้ครับ อีกครั้งนะครับ ท่าที่2ครับชื่อตามนี้ครับ อีกครั้งนะครับ ท่าที่3ครับ ตามนี้ครับ ครั้งนะ ท่าที่4ครับชื่อตามนี้ครับ อีกครั้งนะครับ ท่าที่5ครับ ชื่อตามนี้ครับ อีกครั้งนะครับ ท่าที่6ครับ ชื่อตามนี้ครับ อีกครั้งนะครับ ครับ ที่สาธิตให้ดูก็เป็นท่ากระโดดเชือกพื้นฐาน ที่เพื่อนๆควรนำไปฝึกนะครับสำหรับมือใหม่ แล้วก็พอเรา ทำท่าต่างๆคล่องแล้วก็ เริ่มใช้เชือกกระโดด โดยเริ่มจาก ช้าๆก่อนนะครับ ไม่ต้องเร่งรีบครับ สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ให้ลงมือทำ mylamded ทำได้ คุณก็ทำได้